เอายังอ่ะไม่ลีลาเยอะ
เอารถมาพอดีเลยกูไปละ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปพี่
ไปไหนมาเราอ่ะ
ไปทุดงมา
ฮะ
ทุดง
เป็นไรอ่ะ
ไข้แดงขี้แตกโคตร
ผมยศนะก็
ครับ
เพิ่งออกจากโรงพยาบาล อะไร
อะไร
ไหว้ทำไมเนี่ย
โอ้โห
อะไรอ่ะ ไม่ไหวยังไหวเลย วันนี้เราอยู่ฝั่งบางนาที่นี่คือ
ซูบารุบางนา
กูบอกไว้ก่อนนะใครที่ขอนะถ่ายอิมนะถ่ายซูบารุนะเอาให้เต็มอิ่มดูให้ตาแฉะนะต้องดูนะ
ไอ้เหี้ย
เพราะว่าที่นี่คือเอางี้ก็บอกเลยว่ามีครบทุกรุ่นทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่า
Been at it already, had my tarot read. Things are looking up for me, that's what my tarot said. Been pumping out pheromones and wearing red. Young Jerry Lolliver King, but they're not aware of it. Forty dollars a show.
เราอยู่ที่ซูบารุบางนานะครับแล้วก็คุณบอยนะครับ
ครับ
โชว์รูมนะครับกลุ่มเพื่อนๆก็แนะนำกันมาจนเราตามหาที่นี่ได้เจอพอดีมีน้องๆเขาแบบอยากให้ถ่ายซูบารุมากแล้วเราก็ไม่รู้จะถ่ายรถคันไหนดูให้จบ
คือในแถวบางนาเนี่ยก็จะเป็นซูบารุบางนาละแวกนี้คือละแวกบางนานี่คือเป็นโชว์รูมเดียวเลย
เป็นโชว์รูมเดียวใช่ครับกมสิบแปด
ซึ่งที่เนี่ยผมว่าที่พิเศษกว่าโชว์รูมซูบารุอย่างอื่นเนี่ยก็คือนอกจากจะมีขายรถซูบารุรุ่นใหม่ๆแล้วเนี่ยก็ยังสามารถจะ restore รุ่นคลาสสิกแต่รุ่นแรกเลยได้เลย
แต่งได้แต่งได้ ใครไม่ใคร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 อันนี้อยู่ เอ็ม เอ็ม ซี
ใช่ใช่
ใหม่ปะเนี่ยอยากให้สมยศเล่าประวัติซูบารุให้ฟังหน่อยครับ
ไอสัตว์เงียบ
พี่ยศครับอย่าอย่าอย่าคอม
เอาเล่าให้ฟังหน่อยซูบารุมันยังไงมันแบรนด์มันยังไงอะ
ซูบารุก็คือซูบารุ
ซูบารุนี่คือเอาจริงเป็นคู่
ไอ้เชี่ยมึงมึงก็จั่วขึ้นมา
มึง
ซูบารุกูบอกแล้วในสมองไม่มีอะไร
อิมเพซ่านี่ อีโวในในในสายตาของวัยรุ่นเคยถ่ายอีโวไปแล้วแล้ววันนี้ก็อาร์ตปแมสอะแล้ววันนี้ก็เรามาถ่ายอิมเพซ่าด้วยต้องบอกว่าสั่งจากซูบารุกันอย่าอิมเพซ่าเพราะมันมีหลายรุ่นเนาะ
ครับ
ทำไมถึงมาทำซูบารุครับ
จริงๆใช้อยู่ฮะใช้แล้วชอบใช้มาประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วทีนี้ชอบฮะชอบแล้วก็เลยโอเคมีโอกาสได้มาทำตรงนี้
ก็คือเราเป็นลูกค้าก่อน
ใช่ใช่เป็นลูกค้าก่อน
ขับรุ่นไหนนะตอนแรก
เป็นเหี่ยวครับเป็นเป็นหน้าเหี่ยวเป็น จี ดี
อ๋อเหี่ยว
เป็น จี ดี
ปีประมาณสองพันสาม
จี ดี
ใช่ปีประมาณสองพันสาม
อันนี้ผมถามนิดนึงสำหรับคนใช้ซูบารุทั่วไปนะครับก็คืออย่างเมื่อก่อนเนี่ยโชว์รูมซูบารุจะค่อนข้างมีปัญหาเมื่อก่อนนานแล้วนะครับอย่างตอนนี้ก็คือโชว์รูมทุกอย่างเนี่ยจะอยู่ใต้ซูบารุญี่ปุ่นถูกไหมครับ
ตอนนี้มันจะเป็นของตันจงนะฮะตันจงก็จะเป็นบริษัทสิงคโปร์เขาก็จะดูแลอาเซียน
เพราะฉะนั้นก็จะไม่ต้องรออะไรนานเหมือนเมื่อก่อนมีอะไรอย่างเงี้ยก็คืออะไรก็ส่วนใหญ่ก็จะ ship มาจากสิงคโปร์
ใช่ใช่ครับมีเลย
และอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจก็คือที่เนี่ย restore รถ เก่าด้วยแต่ตรงนี้ขอขยายความนิดนึงครับว่า
แปลว่าซูบารุศูนย์ซูบารุในเมืองไทยไม่ได้มีทุกศูนย์ที่สามารถ restore ได้ถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
ทำไมถึงมาทำ restore ด้วย
คือด้วยความชอบอะฮะชอบเสร็จปุ๊บแล้วเออเรามาทำตรงเนี้ยอะไหล่มันเบิกได้อะไหล่มันไม่ได้สูงมาก มันไม่ได้โอเวอร์เหมือนเหมือนยี่ห้ออื่นที่เราก็เอ้ยในเมื่ออะไหล่เราสั่งเองเราก็เอ้ยทำเลยทำเลยแล้วก็มีมีมีเพื่อนมีกลุ่มแล้วเราก็เฮ้ยเอามาทำเลยแล้วก็มานั่งดูแลเองมีรับประกัน
คือไม่ใช่ restore เนี่ยคือมีโมด้วยแต่งด้วย
แต่งด้วยครับ แต่ว่าแต่งอาจจะไม่ได้เยอะมากนะอาจจะแบบว่า
แรงระดับโรงงานอะไร
ย้ายของอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยมีหัวตัด
อ่ารับหัวรับรับเราบอกว่าหาหัวตัดให้แล้วก็
ก็คือซื้อ
ย้ายเลย
สองด้วยเหมือนกัน
อ่าครับ
แล้วถ้าเกิดสมมติเป็นรถเอ่อรุ่นเก่าของ Subaru มา restore เนี่ยอะไหล่นี่เบิกได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยไหมครับ ทั้งคันเลยมั้ยอ่ะรุ่นแรกเลย
ตอนเนี้ยครับ ถ้าเป็น จี ซี อาจจะสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เพราะมันเริ่ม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 ผลิตแล้ว จี ซี มันมันมันรุ่นแรกนะครับ แต่ว่าถ้าอย่าง จี ดี แมวอะไรพวกเนี้ยอันเนี้ยอันเนี้ยเบิกได้หมดร้อยเปอร์เซ็นต์
คือซูบารุเนี่ยจะงง เพราะว่ามันเรามีคำเรียกที่แบบเนอะหน้าหมูหน้าแมวหน้าเหยี่ยวตา
ใครตั้งวะ
เออผมไม่รู้อ่ะที่ใครตั้งผมก็ถามผมก็ไม่รู้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
บอยตั้งเหรอ
ไม่ได้ตั้งผมไม่ได้ตั้ง
เพราะเพราะบางคันมันก็ดูไม่เหมือนนะหนังหน้าหมูเงี้ยผมก็ดูมันไม่เห็นหมูตรงไหนแต่เขาก็เรียกกันหมูก็ไม่รู้
รุ่นสุดท้ายรุ่นอะไรหน้าอะไร
ตัวนี้ยังไม่มี
คือตัวนี้ครับใช่ไหมครับ
ยังไม่รู้
ล่าสุดดีกว่า
อันนี้อันนี้จะมีใหม่กว่านี้อีก
มีใหม่กว่านี้อีกเหรอ
เป็น ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ ตัวใหม่
แต่อันเนี้ยอันนี้ก็ไม่ใช่ Impreza แล้วนะ อันนี้เขาเรียกว่า ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ ละ
อ่า
เอส ที ไอ อะไรอย่างเงี้ย
แล้วนี่หน้าหน้าอะไร
หน้ามืดมึงจะยืน
เมื่อกี้หอหีบมาก่อนเลยหอหีบมาเลย
เราไปดูรถเลยไหมเอาเอาเป็นว่าที่เนี่ยก็คือว่าถ้าลูกค้าแวะมาก็สามารถซื้อไอ้พวกพวกนี้คือเป็น
รถใหม่
เป็น
รถใหม่
รถใช้งานรถรถที่แบบว่า
รถบ้าน
ครอบครัวครอบครัว
ครับ
อ่าอ๋อที่นี่เขามีขาย pre-owned ด้วยนะ
เป็น
ใช่ครับ
รู้ไหม pre-owned แปลว่าอะไร
อันนี้เป็น Certified Used Car คือ
นี่
ไม่รู้เขารับรองอะไร
ก็คือว่ารถที่เป็นรถมือ used car เนาะ
ใช่แล้ว
ซึ่งทางศูนย์เนี่ยเขาเช็คแล้ว
ครับ
เอามาขายได้
ก็คือซื้อไปก็ได้รับประกัน
คันนี้คันนี้คันนี้ขายครับ
อันนี้ขายครับ
เอ้ย ควร
อืม
ควรเลย
เหลืออยู่ห้าร้อยนี่ไงมีห้องของแต่งเต็ม
เออห้องนี้ห้องนี้ทีเด็ด
ดูนี่ก่อนดูนี่ก่อน
มีอะไร accessory ของ เอส ที ไอ ใช่ไหมฮะเป็นมุม
อ่า
เอส ที ไอ
อันนี้เบิกมาเลยเนี่ยเบิกใหม่เลยนะครับ
ของแต่งหมดเลย
หอมเลยห้องนี้อะไร เอส ที ไอ ตอนนี้ถ้าเป็นรุ่นเก่ายังพอมีไหมครับน้อง จี ซี รุ่นแรก
ยังมีครับมี
ยังพอมีเบิกได้
มีเบิกได้
ราคาไม่โหดร้ายขนาดนั้น
ใช่ใช่ครับ
เอส ที ไอ กับ Subaru จริงๆมันคือบริษัทเดียวกัน
เอส ที ไอ เหมือน เอ เอ็ม จี นะ
อ่าเหมือนเหมือนเหมือน เอ เอ็ม จี อย่างเงี้ยฮะ
เป็นบริษัทลูก
อ๋อเหรอ
ใช่ คืออย่างเงี้ยเปลี่ยนก็ไม่หลุดรับประกัน
พี่บอย
สวยนะครับ
ของของแต่งมันไม่ได้แพงมากเนาะเนี่ย
อ่า
หัวเกียร์ก็เนี่ยเจ็ดพันกว่าบาท
หัวเกียร์ไม่แพงเจ็ดพันกว่า
ไม่รู้แพงเปล่า
กูว่าช่องนี้อยู่ยากเลย
สาย Evo อย่าอย่าอย่าโกรธกันนะ ผมอยากได้อิมมากกว่าด้วยเสียงด้วยเสียง
ผมว่า เบียร์อาจจะยังพูดไม่ได้ต้องไปลองขับก่อน
ต้องถามพี่บอยก่อนพี่บอยเคยขับทั้งอิมอีโวมาแล้วใช่ไหมฮะ
อ่าครับ
แล้วแล้วรู้สึกยังไงแล้วต่างกันยังไงหรือว่าชอบแบบไหนมากกว่ากัน อ่าแล้วต้องลองถาม
ก็ถามตลาดอะ
อาร์ตก็จะขายอีโวตัวเองอย่างเดียวเลย
มึงชวนเขาเหรอ
เหมือนเอาอีโวกับอิมซ่าไม่รู้
เอา ถามนี้ดีกว่าทำไมถึงชอบอิมมากกว่า
ล้มเลี้ยว
เลี้ยวดีกว่า
คือโอเคถ้าแรงมันก็ต้อง อีโวใช่ไหมครับมันถ้าทางตรง อีโวมันก็แรงแต่ว่าถ้าเลี้ยว
ไม่ต้องไปชมมันหรอก
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ไม่ต้องไปชมมันหรอก
Rex, just got started, no, we ain't done yet. Bought a new crib, that's a goddamn flex. Goddamn flex. Sign that check. Told them last year that I've been up next. Can't take calls, but I send that text. From way
อันนี้คือครั้งแรกที่เห็นว่ามันเรียงกัน
อันนี้ครั้งแรกนะ
เจน
ครั้งแรกในชีวิตปะครั้งแรกในชีวิตที่แบบเคยเห็นรถเรียง
ที่มาที่นี่
ครบทุก
แค่มันตื่นแล้ว
อันนี้คืออะไร
อันนี้
จี ซี ครับ
อันนี้เป็นรุ่นแรกที่เราจะเห็นคุณหน้าคุณตากันเนาะ
อันนี้คือสร้างตำนานเลย
ตอนแรกมันเอาไว้แข่งแรลลี่แล้วซูบารุมันเอาเลกาซี่แข่ง แล้วบอกว่ามันคันใหญ่ไป
อ่า
ก็เลยเอาตัวนี้ลงแทน
แล้วตอนนั้นมิตซูบิชิก็คือเอาแลนเซอร์มาทำเป็นตัวแข่ง
จากแลนก็เป็นแลนเซอร์
ซูบารุก็เลยเอาจากเลกาซี่มาเป็นอิมเพรซ่านะครับ ก็คือต้นกำเนิดของหลาย ๆ อย่างเลย
เป็น ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ คันแรกย่อมาจาก
ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ โทษนะครับ
รู้ไหมครับ
World Rally Extra
ก็ถาม
ไม่รู้เรื่อง
ใกล้เคียงอ่ะ ดับเบิลยู เอ็กซ์ อะไร
World Rally Experiment
อ้าวรู้ว่า
คุณเพิ่งถามมาเมื่อกี้
ไม่มีถามผมไม่มีเตรียม
ไม่รู้อ่ะ
โอ้โห คุณเปียเลิศสมองผมไม่ได้ขี้ขี้
แล้ว เอส ที ไอ อ่ะพี่
เอส ที ไอ เหรอ Super Touring
ไปมึงกลับ
อะไรมีคำว่า Touring แน่ๆ
ถามพี่รู้ป่ะเนี่ย
เอส ที ไอ R ไอ ที ไอ
Subaru Technology Information
เทคนิค
รู้ไม่พูดผิด
International
ไม่พูดผิดเลยแต่อันนี้อันนี้คือเป็นรุ่นที่คุณหน้าคุณตาแล้วก็ยุคยุคเราโตเนาะ
นี่ยุคเรายุคเรานี่ยุคเรา
ซึ่งรุ่นเนี้ยแค่เฉพาะเวอร์ชันนี้เวอร์ชันเดียวเนี่ยก็มีถึง หก รุ่น
ตั้งแต่ Evo หนึ่งถึง Evo หกจุดห้า เนี่ยมิตซูมันก็มาเปลี่ยนเยอะนะแต่ว่าซูบารุใช้ตัวนี้ตัวเดียว
ใช่ครับ
อ๋อแต่แต่เป็นรุ่นย่อย
อ่าเป็นรุ่นย่อยแบบว่า minor change เรื่อย
อันนี้ก็เป็นเวอร์แรกเลยครับ
เวอร์แรก
เป็นเป็นเวอร์แรกแล้วมันเป็นมันเป็นสีตองห้าที่ฉลองแชมป์
อ๋อไอ้ห้าห้าสี
ใช่
สีเหลืองนะอ๋อตัวนี้
ใช่ คือรถรถแท้เลยแล้วก็มันมียี่สิบคันในไทย
มันมัน มันแชมป์แข่งใครอ่ะ
ๆ ก็ หกจุดห้าเขาแข่งกับ Evo สาม Evo สี่
อ่ะแล้วใครแดกใครแดก
ก็ยังสลับกันได้
กูจะเอาให้ได้เลย
เอาง่ายๆพี่
อ่าโอเค
Evo เนี่ยเขามีแมคเคเนนขับใช่ไหม
อ่าแมคเคเนนขับ
ซูบารุใคร
ไม่รู้
เปียเลิศครับ
คอลินแม็กเล
เออคอลิน
แล้วใครชนะ
สลับกันสลับกัน
เอาสลับกันคือสูสี
แต่ต้องยอมรับว่าถ้าเกิดว่า
แต่ยุคนั้นคอลินก็
แต่ตอนนั้นเนี่ยทอมมี่แมคเคเนนน่ะรายเดี่ยวอ่ะแบบรายบุคคลอ่ะแทบจะแชมป์ตลอดเลยแต่ว่าถ้าเกิดเป็น
อ่า
ทีม
ราย manufacturer
อืม
ก็คือรายทีมเนี่ยซูบารุ
อันนี้มึงเปลี่ยนประวัติศาสตร์โลกปะเนี่ยมึงเปลี่ยนก็ไม่มีใครรู้นะ
เอา
มึงเปลี่ยนได้นะตามตามที่แบบ
ไอ้ที่มึงพูดมาสมัยนั้นเบียร์ดูอย่างเดียว อาร์ โอ อี เอส
ตัวถังนี้ก็คือมีทั้งแวนแล้วก็สองประตูด้วยนะครับ
อืมครับ
ใช่
จะเป็นจะเป็นรุ่นเดียวที่มันมีหลากหลาย
อ๋อ
ขอขอดูเครื่องได้ไหมครับดูเครื่องหน่อย
ได้ได้ครับ
ซึ่งก็เอามา restore ได้ถูกไหมครับรุ่นนี้ถ้าเกิดคนมีอยากเอามาทำก็ซูบารุบางนาก็รับ
ฮะ ครับ แต่คันนี้ยังยังยังไม่ได้ restore นะฮะ
เขาเริ่ม
นี่
ครับ
เล่นกันแล้วนะตัวนี้เริ่ม
นี่ล้อเดิมเป็น Speedline อย่างนี้เลยเหรอ
เป็นของแต่งของแต่ง
ใช่ไหมครับ
อ๋อเป็นของแต่ง
โหเดิมเลย
อ๋อเวอร์ชันแรกเครื่องยังไม่เป็นคอแดงเลยใช่ไหม
ตอนนี้ยังไม่มีคอแดงออกมาเลย
ใช่
อันนี้เนี่
อ๋อ
ยังเป็นอินเตอร์เฉียง
ยมันเป็นเครื่องสูบนอนสูบนอนดียังไงครับพี่เบียร์
ไป
มันคือสูบนอนเนี่ยมันทำให้รถ balance ดี
ถูก
อ่า
ถ้าสูบตั้งเนี่ยมันจะทำให้แบบอาจจะแบบโฉเฉได้
ต้อง ครับแล้วตอนเช้านี่ตั้งหรือนอนครับ
ตั้ง
รุ่นเราตั้งอยู่
ซูบารุเนี่ยสูบนอนหมดมันทำให้ balance รถมันดีเพราะว่าจุดศูนย์ถ่วงมันต่ำเพราะว่าลูกสูบอยู่ข้างล่างเตี้ย
อ่า
ทำให้ข้างบนมันมีพื้นที่เหลือซูบารุเขาก็เลยมาวางอินเตอร์ข้างบนแทน
ใช่ครับ
อ๋อที่เราเห็นซูบารุวางอยู่เติมข้างบนเนาะใช่ไหม
อ่า ใช่เพราะว่าพื้นที่มันเหลือไงเพราะว่ารถมันต่ำมาก
อ๋อพื้นที่มันเหลือ
ซึ่งถามจริงว่าอินเตอร์วางบนเนี่ยอันนี้ถามความรู้
ร้อนไหม
มันรับลมยังไงก็ไม่ดีเท่าอินเตอร์หน้าถูกไหมฮะ
ใช่แต่ว่าข้อดีมันคือมันจะไม่ lag นะฮะคือพื้นที่มันนิดเดียว
อ่า
อ๋อ
อ๋
เนี่ยเทอร์โบมา
ไม่แหละ
อ
ปุ๊บอ่าอ่าเทอร์โบมาเทอร์โบมา
ก็คือเทอร์โบมาเร็วมาไว
มันก็ถึงถึงเร็วไงพี่
เร็ว ฮะ
แล้วแล้วแล้วอีโวอินเตอร์อยู่ไหนกูก็พาพิงอี
ข้างหน้า
อยู่หน้าอยู่หน้า
โวด้วยเลย อ่ะประกันต่อไป
โอเค
อันนี้หน้าอะไรอันนี้อันนี้นี่หน้าอะไรหน้าอะไรหน้าอะไร
อันนี้เขาเรียกว่าจี
อันนี้ไม่มีจี
ซี
ซี ครับเขาจะเรียกกัน
จีซีไม่มีหน้า
ไม่มีหน้า
ไม่มีหน้าไม่มีหน้า
แล้วหน้าอะไร
ฮะหน้าหน้าหน้าหมีมั้ง
หน้าหน้าหมู
อันนี้ไม่อันนี้เขาเรียกว่า
ไฟกลม
อันนี้
bug eye bug eye คือ
อ่า
ไฟกลมคนไทยเรียกว่าไฟกลม
อ๋อเหรอเรียกไฟกลมไม่มียังไม่ยังไม่สัก
ถ้าฝรั่งเขาเรียกว่า bug eye bug ที่เป็นว่าแมลงตาเหมือนแมลงอะ
หน้าแมลงตั้งแต่พรุ่งนี้ไปจะมีศัพท์ใหม่ว่านี่เป็นรถหน้าแมลง
แต่เรียกตากลมก็ได้ครับ
หน้าแมลง
โอเค
ตากลม
ซูบารุหน้าแมลง
อันนี้ก็ประมาณถ้าเกิดชนปีสองพันหนึ่งมั้ง
ปีอะไรครับปีอะไรปีอะไร อุ้ยทำไมคันนี้มันใหม่ขนาดนี้
รุ่นตากลมตอนออกมานี่ต้องความนิยมค่อนข้างไม่เยอะถูกไหมครับรถแบบเหมือนกับว่า
ฮะ
สมัยก่อนคนบอกว่าเอาไปแปลงไปตาเหี่ยวตามหน้าหมูแทนทั้งที่เดี๋ยวนี้เขากลับมาแล้วนะ
โอ้ยนี่เขา run number ด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ตอนนี้กลับมา
กลับมาแล้วนะตากลม
พอมันนานๆเข้ามันขับสวยขึ้น
เอาเอานี้อันนี้อ่ะอันนี้
เช็คแบรนด์เหรอมีเช็คแบรนด์ด้วยเหรอ
อันนี้
อะไรวะเฮ้ยพี่ไม่เอา
อันนี้ เอานี้เอานี้
อ๋อ
เฮ้ย
เอานี้เอานี้
มีช่องมีช่อง
ไม่เอา
อันนี้
แฟชั่นมีช่องแฟชั่น
ไอ้เชี่ยแม่งเห็นเตะตา
พี่ไม่เอาไม่เอาถ่ายรถพี่
อันนี้ประมาณปีปีเก้าปลายๆเลยเนาะ
สองพันครับ
สอง
สองพันแล้ว
สอง
พันแล้ว
สองพันแล้วเหรอโอเค
พันครับ นี่คือ millennium
ฮะ
แต่ผมชอบนะไฟกลมแม่งดูแม่งก็ดูเท่ดีนะ
เลย วายทูเค
เท่ใช่
พอนานๆมันดูดีขึ้น
แต่ออกมามันสมัยแรกๆมันแปลกๆ
ใช่ออกมาดูแปลกๆมากเลย
ออกมาคนไม่ค่อยชอบ
ป่ะตอนนั้นอ่ะ
ไม่ชอบเลย
แล้วออกรถมันออกใหม่คนก็จะแบบ
แต่ตอนนี้เหลือน้อยแล้วถ้าสามรุ่นเนี้ยหายากสุดคือตากลม
รุ่นนี้เหรออ๋อ
ใช่ รุ่นนี้ยังมีแวนถูกไหมครับ
มีแวนครับมีแวน
มีแวนอ่ายิ่งหายากเข้าไปใหญ่
เหรอ ไม่เคยเห็นเลยมีแบรนด์อ่ะ
น้อยมากครับ
แต่แวนจะไม่ใช่
น้อยมาก
เอส ที ไอ ป่ะครับหรือว่าแวนก็มี เอส ที ไอ ด้วย
ไม่มีฮะ
น่าจะมี
อ่า
มันจะมี
ดับเบิลยูอาร์
ถ้าเกิด
เอ็กซ์
มันดับเบิลยู
ว่าถ้าพูดถึง เอส ที ไอต้องเป็นตัว
เอ็กซ์
body สี่ประตู
ฮะ
สวยครับ
แต่ห้องเครื่องก็ใหม่มากเลยอะคราวนี้ฮอนซูบารุบางนามี run ด้วยใช่ไหม
อ่าถ้าถ้า restore ก็จะมีเป็นเป็นเพจ
ใช่มีดันด้วยสิบสี่ ตอนนี้ถึงเบอร์ที่ไหนแล้วครับ
อ๋อรัน
ตอนนี้ประมาณยี่สิบกว่าแล้วครับ
ยี่สิบกว่าแล้ว
อ๋อรัน
ยี่สิบ
ก็คือถ้าเกิดว่ามา restore ก็จะได้เป็นเหมือนซูบารุ
ได้เพลท
นี่ไงได้เพจเขา
Certify เนี่ย Restoration by ซูบารุนา
ครับ
นี่
เจ้าของเขาไม่ยอมให้เจาะรถนะเนี่ยเขาต้องแบบติดกาวสองหน้าแทนไม่ยอมให้อิงรีเวีย
นี่หนึ่งสี่ นี่ แปะอย่างงี้ ใช่ ซึ่งดึงออกได้เลยป่ะ โซนแล้ว
ไปโซนของเขาแล้วเราเนี่ย
อ่ะคันต่อไป
นี่เหี่ยว
หน้าเหี่ยว
หน้าเหี่ยวหน้าเหี่ยว
หน้าเหี่ยวหน้าเหี่ยว
หน้าเหี่ยว
เปิด
อันนี้นี่เป็นตัวพิเศษด้วยใช่ไหมครับพี่บอย
ได้ครับ
เป็นอ่าอันนี้อันนี้
เขาเรียกว่าเอส สองศูนย์สาม
ใช่ใช่เป็น
คือ ทุกรุ่นอ่ะมันจะมีก่อนเปลี่ยนโฉมมันจะมีตัว
ทำไมอ่ะ
S
อืมอ๋อ
เป็นตัวพิเศษ
อุ้ยอันนี้อันนี้เบอร์สามนี่เบอร์สามนี่เพิ่งคันคันที่สามนะตอนทำ
ใช่ครับ
อยากจะรู้จริงเลย
นี่ก็เนี้ยบเนาะ
ห้องเครื่องเดิมเลย
มึงกินอะไรไปไว้อาร์ตสมองมึงเต็มไปด้วยอะไรวะเนี่ย
จำได้อะสองศูนย์หนึ่งสองสองสาม
มึงจำได้ทุกอันเลยเฮีย
อ่า
วันเกิดภรรยาจำได้ไหม
ซ่าละ
นี่เหรอ
นี่
ไม่มี
นี่
โอเค
อันนี้อันนี้ปีอันนี้อันนี้ปีอะไรปีอะไรปีอะไรประมาณ
ไปคนเดียวนะ
สองพันสามมั้ง
สองพันสามสองพันสี่ครับ
เออ
อันนี้
ก็แสดงว่าตากลมเนี่ยก็คือออกมาแป๊บเดียว
วาย ทูเค แล้ว
แป๊บเดียว
ด้วย
อ่าอ่าฮะ
เลยตอนนี้เลยกลายเป็นของแร่
เครื่องนี้ผมถามหน่อยถ้าเกิดเดิมๆก็คือสองร้อยแปดสิบทุกคันเลยใช่ไหม
สองร้อยแปดสิบครับใช่ฮะ
แล้วมันเลยสองร้อยแปดสิบรุ่นหลังๆเนาะ
มันตัวพิเศษพี่เบียร์คือถ้าถ้าตัวพิเศษเนี่ยอาจจะแบบ
ครับ
อย่าง
สามร้อยยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยอย่างอ่าตัวเนี้ย
อย่างตัวเนี้ยสามร้อยยี่สิบ
อ๋อนี่สาม
ก็คืออันนี้
ฮะ
ร้อยยี่สิบ
เอส สองศูนย์สาม ซึ่งเป็นตัวพิเศษ
อ๋อนี่คันนี้สามร้อยยี่สิบเหรอ
ใช่
สามร้อย
ฮะ
เพราะว่าอะไรวะพี่เพราะมันเป็น
ยี่สิบ
เอส สองศูนย์สามเขาก็มาสลับเลขเป็นสามร้อยยี่สิบม้าไงมันมาจากสามร้อยยี่สิบม้า
ครับ โอ้สุดยอด
โอ้มันปูมาตั้งแต่
นี่คือความลับ
เอสสองศูนย์สาม อ่ะ
แล้วสำหรับ Impreza นี่เอ่อเวอร์ชั่นไหนที่ถือว่าท็อปสุดละ
แย่แล้วอย่างนี้
S ป่ะครับ
S ครับ S S จะ
ใช่
ก็คือ S มันก็จะสองสาม
ท็อปสุด
สองสี่ สองห้า
อ่า
สองเจ็ดก็ไล่กันไป
แพงมากจริงๆพิเศษคันนี้ข้างต้องภายในเพราะว่าสองศูนย์สามภายในมันจะเป็นเบาะหลัง
S แล้วก็
เออเบาะหลัง
คาร์บอนแค่บอกก็สามแสนแล้วไงพี่
อ๋อไอ้คันเมื่อกี้ที่บอกขึ้นมา
เออเบาะ
เออ
สามแสนนะ
เบาะแพงมากตัวนี้
ใช่
อ๋อ
เมื่อกี้แต่ขึ้นรถอ่ะแต่เขาเขาขี่ แอปบอกเฮ้ยพี่บอกสามแสนนะคือมัน
อ่าอืม
โอเค
ขู่ว่าแบบจะดีนะมึง อ่ะคันออกมานะไอ้หน้าหมูนะหน้าหมูทำไมมันหน้าหมูอ่ะ
พอ
มันมีตรงนี้มันมีตรงนี้ฮะนี่
จะหน้าเหมือนหมู
เนี่ย
แหละตรงนี้เป็นหมู
อ๋อใครตั้งอ่ะอยาก
อ๋อ
แต่
รู้อ่ะ
เออผมไม่รู้เลย
ว่าฝรั่งเรียกว่า Hawkeye นะฝรั่งกลับเรียกว่า
ใช่
อาร์ตมึงตั้งปะเนี่ย
หน้าเหี่ยวไม่ใช่
แล้วใครตั้งวะ
ผมเกิดไม่ทัน
ให้เบียร์ตั้งอย่างเดียว
คือจะบอกว่าตัวเองเด็ก
ตอนตอนนั้นที่มันออกมาผมยังเรียนมัธยม
ไม่รุ่นรุ่นเดียวกันทั้งนั้นอ่ะ
อันนี้ยังไม่ได้ยังไม่ได้ติดโซนเนาะ
ยังไม่ได้ restore ฮะ
เออเนี่ยแห้งๆเลย
อันนี้มา service
ที่สังเกตเห็นง่ายๆคืออินเตอร์นอกจากตั้งแต่รุ่นแรกพอที่เหลือถัดมาก็จะเป็นแบบเขาจะวางตรงแล้วใช่ไหมครับ
อื
ครับ
อันนี้อันนี้นอนปะ
ม
สุดนอน
นอน
คุณนอน
หมดครับ
นอนฮะ
หมดครับ
ไม่มีตั้งเลยเหรอ
ไม่ค่อยไม่ค่อยไหวหลังๆ เฮ้ย
อ่ามาคันต่อมา
นี่นะแมว
โฉมเปลี่ยนโฉมละ
ตอนนี้ไม่แน่นะครับ
อันนี้อะไร
ต้องบอกพี่อย่างนี้ว่าสามคันนี้เนี่ย
แม่งเริ่มเร่งแล้วแม่งร้อน
อ่า
มันคือ body เดียวกันเปลี่ยนแค่
ใช่
อ๋อจะเปลี่ยนหน้า
อันไหน
หน้าตานิดหน่อย
กับเปลี่ยนตูด
อ่าตัวแทบจะเหมือนกันเลย
ไหน
น่าจะเหมือนกันเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนกัน
แล้ว
เปลี่ยนหน้า
เหรอรุ่นเดียวกัน
ไม่สามคันนี้
อันนี้ก็คือประมาณห้าปีได้ไหม
สองพัน
เจ็ดแปดปี
เจ็ดแปดปีคือเปลี่ยนมาสองปีเปลี่ยนที่
สองพันอ่า
ประมาณสองพัน
สองปีเปลี่ยนที่
ใช่
เจ็ดสองพันแปด
โอเค
สองพันเจ็ดสองพันแปด
เหมือนเป็น minor change
ใช่ครับผม
มันต้องเป็นตามกฎอะไรป่ะถึงสองปีเปลี่ยนที
ไม่ไม่เขาก็เปลี่ยนเปล่าเขาก็อยากเปลี่ยน
อ๋อ
เปลี่ยนเรื่อย
เปลี่ยนหน้าเปลี่ยนไฟท้ายนิดหน่อยอะไรเงี้ยฮะ
ๆใช่แต่ว่า body ยังเป็น body เดียวกันเพราะฉะนั้นเนี่ยสามรุ่นนี้มันแปลงกันได้หมด
อาจจะเป็น Marketing Designer ช่วงนั้นอยากเปลี่ยนพอดีอะไรเงี้ยของของของนิสสัน
เขาเปลี่ยนใช่เพราะคนดีไซน์พวกนี้ดังหมดเลยนะแบบผมจำได้ว่าแบบ
ใครอะชื่ออะไรอะ
จำไม่ได้แต่ว่าดีไซน์พวกดีไซน์พวก
อันไหนมึงบอกดังอะ
Alfa Romeo ดีไซน์
อืมไอ้
คือ
ชื่ออะไร
นี้แม็กลาเรนเอเอ
ทำกับเออแมคลาเรนเนี่ย
อ๋อไม่ใช่เลย
เอเอ
คันแรก
อันนี้อะไรหน้าอะไร
แมว
หน้าแมว
อันนี้แมวละทำไมแมวเพราะว่ามันตามเหมือนแมวอย่างนี้เหรอ
อันนี้เปลี่ยนโฉมละ ตามันเฉียวๆเหมือนแมว
อันนี้จะเป็นเหมือนในแฮชแบ็กด้วยใช่ไหมครับ
แล้วมันเป็นห้าประตู อ่า
เออแต่คันนี้น่ารักอะ
เป็นห้าประตูละ
ตัวนี้ก็จะมีห้าประตูที่เป็น
ชอบคันนี้
เอส ที ไอ ละ
อ่าอ่า
อันนี้จะแบ่งเป็นแมวอ้วนแมวผอมต้องบอกงี้
อืม
อย่า
ฮะ
อืม
นี่คือแมวอ้วนแมวผอมคือไงวะ
คือ อันเนี้ยคือถ้าเกิดว่าโฉมปกติที่ไม่ใช่ เอส ที ไอ อ่ะอันนี้จะหน้าตาเหมือนกันโป่งจะเท่ากันแต่พอมาเป็นรุ่นนี้ปุ๊บเนี่ยตัวที่เป็น เอส ที ไอ อ่ะโป่งจะใหญ่กว่า
ใช่ครับ
ตัวที่เป็นตัวธรรมดาเนี่ยพี่ดูดินี่คันนี้ก็
ใหญ่แค่ไหน
ของ
ทำมา
อุปกรณ์เยอะนะเนี่ย
ใช่ทำมาเยอะเลย
อันนี้ของแต่งเหรอ
ครับ
จะแปลว่าของของแต่งซูบารุมันพอหาง่ายใช่ไหมแล้วมันไม่แพงมาก
หาง่ายครับพี่อ่าใช่
ยังหาได้อยู่ไม่
คนก็
ครับ
แพงใช่ครับ
อ่า
แต่งสนุกกันเนาะใช่ไหม
ราคาเข้าถึง
อ่า
อ่ะไปต่อ
อันนี้คือเรียกว่าโฉมล่าสุดได้ไหมไม่ได้
ก่อนล่าสุดแต่ว่าต้องบอกว่าอันนี้เป็นโฉมแรกที่ไม่ใช่เป็น
ก่อนล่าสุด
Impreza
โอเค
อ่าอันนี้เขาเรียกว่าเสือ
เปลี่ยนละ
อันนี้ใหม่ใหม่สุดยัง
เสือ
ยังมีใหม่กว่านี้อีกเพิ่งออกมาไม่นานเลยครับ
เพิ่งเพิ่งออกมาเลยครับถ้าในบ้านเราเนี่ยคือล่าสุดใช่ไหมฮะ
ใช่
เอาของใหม่สุดยังไม่มีมา
ถ้าเป็น เอส ที ไอ ยังไม่มีใหม่สุดมันจะเป็น
อ่า
ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ ธรรมดาครับ
มันจะไม่ได้ใช้ชื่อ
แต่ไอตัวเนี้ย
แล้วออกออกเมื่อออกเมื่อไหร่ฮะ
มันจะเป็น ดับเบิลยู อาร์ เอ็กซ์ เอส ที ไอ
เหรอ
อ่าครับแต่ เอส ที ไอ ตัวใหม่ยังไม่มา
คาดการณ์ว่าราคาเท่าไหร่ฮะ
ต้องแพงกว่า เอฟ แอล ห้า อยู่แล้ว
เออเออ
เหรอ
น่าจะประมาณนั้น
เฮ้ยน่าสนนะดีนะ
ไม่ซึ่งหน้าผมว่าคล้ายๆกัน
คนละร้านไหมไอ้เหี้ย
อะไรนะ
คนละร้านไหม
คร
ก็ยังไม่พอัอีก
บ
ออกไม่ออก
ได้แค่ถูกกัน
ไอ้เหี้ยเลย
อ๋อ
นี่
นี่อันนี้ก็จะเป็น
หน้าตาเหมือนหมดเลยอ่ะ
อ๋อมันจะเป็นสักหลาดอย่างนี้
คล้ายๆใช่ครับห้องเครื่องนี่เหมือนกันหมด
หน้าตาเหมือนหมด หน้าตาเหมือนหมดเลย
มันจะหน้าตา
พื้นฐานเครื่องคือเขาเรียกว่า อี เจ
ครับ
คือพื้นฐานเครื่องเดียวกัน
ไอเจ
อีเจยี่สิบ
หมดแต่อันนี้จะเป็นยี่สิบห้า
อี เจ ยี่สิบห้าเหรอ
จะเป็นสองพันห้าร้อย ซี
ซึ่งพอเป็นเครื่อง สองพันห้า ไอ้ระบบ layout ยังเหมือนเดิมถูกไหมครับเทอร์โบ
ใช่เป็นสี่สูบเหมือนเดิมเดิมเดิม
ซึ่งรุ่นนี้ก็ในบ้านเราก็มีเหมือนกับตัวพิเศษก็จะมี อี เจ ยี่สิบ Final Edition นะครับที่ที่เปลี่ยนมา
ใช่
อันนี้อันนี้
ใช้เครื่องยี่สิบสองพันแล้วก็
บอฟเลยปะ
ใช่นี่เดิม
เอส สองศูนย์แปด
แปด
เออ
เดี๋ยวเราจะออกไปขับกันนะครับซึ่งเดี๋ยวต้องปล่อยฉุบกันคนชนะให้เลือกก่อน
เบียร์ผมขอนิดนึง
ออกออกเนื้อออก
ผมว่ามีน้องคนเนี้ยเขามาส่งเบียร์เลยมาถึงตอนเช้าพี่เตอร์ผมว่าขับคันใหม่สุดผมว่าเบียร์ต้องเปลี่ยนไปขับกับเขาแล้วล่ะ
นี่
เออ
ไม่ได้
และ อีพี หน้าที่เขาจะมารับเชิญเขาบอกกันนะผมบอกขับคันแรงสุดเนี่ย
ขับคันใหม่สุด
ไอ้กูเจ้าของช่องมึงไอ้เหี้ยมึง
คือผมกับพี่ยศอะยังไงก็ได้
ไม่เพราะว่าผมขับคันอื่นมาแล้วไง
ใบแอดเหรอวะ
ใบแอด
ขับคันขับรุ่นเก่ามาแล้วก็อยากลองรุ่นใหม่บ้าง
ไอ้เด็กสมัยนี้มันแม่พูดไม่รู้เรื่องเลย
เออดูสิเนี่ยอ่าเห็นไหมเห็นไหม
นะ
เห็นไหม
เด็กสมัยนี้เอาแต่ใจ
เขาเรียกว่าใช้สิทธิ์เลือกเสียงของตัวเองเนี่ยพี่บอก
อำนาจเก่า
อะไรอ่ะ
ประชาธิปไตยไงก็ต้องให้เลือกเองดิพี่ได้เลือกให้
อ้าว
โอ้แม่งมาชุดเลยเฮ้ยมึงดู
ผมอ่ะ
TikTok เยอะไปไหม
ไอ้เหี้ยแม่ง
อันนี้แซวเล่นนะครับแซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
แม่งจัดแม่งใส่เต็มชุดเลย
ผมต้องออกหวานฉุบเอาออก
โอ้น้อยออกครบทุกคนดิ
อ้าวได้ออกเลยได้ออกเลย
เลือก
อ่า
เชิญพี่บอยด้วยครับ
อ่า
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตกลงก่อนออกไปก่อนแล้วได้เลือก
อะไร ออกออกเลือกก่อนไง
อ่
ออกก่อนเลือกก่อน
ออกเลือกก่อน
ใช่ใช่บอกก่อนเลยพี่บอยเป็นเจ้าของโชว์รูมผมก็ไม่ปานีนะ
า
โอเค
อ่ะ
โอ้น้อยออก
เดี๋ยว
เดี๋ยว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 ไม่เห็นเลย
เดี๋ยวไอ้เบียร์ ไอ้เชี่ยโคตรขี้โกงเลย
ไม่เบียร์แต่คันนี้ไม่ได้แรงสุดนะ
นี่ดู ดูแอร์เย็นมากเลยฮะ
มันมีคันแรงกว่านะอ้าว
คันไหนอ่ะ
อ้าวผมก็ต้อง เอส สองศูนย์สาม อ่ะ
อ่ะเหรออ่ะ
นู่นคันแรกแรงสุดเลยเบียร์
กูแรงสุด
เบียร์คันแรกแรงสุดเลยเบียร์
ให้พี่เบียร์ขับคันขาว
เบียร์คันแรกแรงสุดเลยเบียร์
คัดแม่งหนัก ไออาร์ต ไม่ไหวอะลงมาแมว
ไม่ไหวแล้ว
มันคัดมันหนักอะลงมามึงอะมันได้มันไม่สบายใครบอกสบายซิ่งเซิ่งอะไรอันนี้ใหม่สุดใช่ไหมเนี่ย
อันนี้ใหม่สุดพี่ขับสบายสุดแล้ว
เอาขับคันนี้กูจะเอาคันนี้ อันนี้แหละใช่ละใช่ละอันนี้ใช่ละ โอ้ยเสียงดีเสียงดีว่ะนี่เป็นการขับซูบารุครั้งแรกในรอบแบบหลายปีมากเลยเนี่ย
โอ้ยคันขาวมันจะโดดอย่างเดียวเลยอ่ะพ่อเอ้ย
สบายคันนี้สบายชิล
โอ้โอ้ยเด้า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 อีกแล้วเด้าอีกแล้ว
นี่ อุ้ย วิ่งดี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 เฮ้ยเฮียแม่งรถมันขับดีว่ะ
Who knew I would make it this far? They hated, they never believe me. Yeah, I would never drop the ball. I know I make it look easy. Yeah, Mayweather with the defense.
บอกเลยว่าเหมือนเก็บกดอ่ะพวกน้องๆเขาขอบางนาว่าอยากเห็นซูบารุไงกูจัดให้ทุกรุ่นไงฝากบอกเอ่อคนในช่องเบียร์ประโยคนะครับถ้าจะซื้อซูบารุคุณมาที่ซูบารุบางนาซื้อแล้วบอกพี่ด้วยนะแท็กไปด้วยนะบอกว่ามาจากช่องเราอ่ะพี่บอยเขาจะคิดแพงขึ้นนะเฮ้ยมีราคาพิเศษสิวะ
ตอนนี้พี่บอยมีโปรโมชั่นครับลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่บวก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ตอนหลังนะครับผมเนี่ยเดี๋ยวลงรถไปเขาก็ตบปากเล่นแล้วเนี่ย
Show 'em how to do it when you don't know what to say. Tell me how you plan to win if you plan to play it safe.
Moving fast, already gone. Yeah, but you bringing me back. Try to double cross me.
โอ้ โห
โอ้ยเชี่ยแรงชิบหาย
And I needed ambition, I needed a mission to beat in submission with no intermission. I see the collision, the crash in the distance, ain't coming off track, no. Now when they ask what's the motive, don't talk, I just show them they all about to see what I mean in the
Plans you don't need to understand, ay. We all know the time, you don't need to understand, ay. You just show 'em how to Already gone, yeah, but you bringing me back.
ไอ้เหี้ยกูว่าแล้วเดี๋ยวแม่งต้องมาไล่กันกู
อันนี้แหละเนี่ย
ไอ้เหี้ย
อันนั้นมันเดินไปหน่อย
เฮ้ย ไล่อ่ะ ดูดิแม่งไล่ลงกลางถนนนะแม่งไล่คนป่วยลงกลางถนนนะคันนั้นขับมันนะ
โอ้คัดคัดคัดหืม โอ้ย โอ้ยเหี้ย
Try to double cross me, dog. Just let me relax. Stop assuming what we doing. Keep it moving, what we doing. Cause it can get dangerous. Cause it can get dangerous.
ก็วันนี้โอ้โหเป็นไงครับเบียร์
วันนี้สนุกมากนะครับแล้วก็เป็นเปิดประสบการณ์มานี่ต้นแล้วเฮ้ยมานี่
ส่วนอีกแล้วกู
รถไฟฟ้าเปล่า
ไม่ไฟฟ้า
วันนี้สนุกมาก
หนุก
ประสบการณ์เอาว่าชีวิตนี้คงคงจะกล้องอยู่นู้น
มึงเปลี่ยนรถ
ไปขับรถคันแรกก็คือเป็นรถรุ่นใหม่สุดเนาะ
ใช่ครับ
รุ่นใหม่สุดแล้วก็ไปขับแล้วมันก็ขับสบายแหละตอนแรกจะขึ้นรถอาร์ตแต่ว่าขับไปแล้วมันดูแบบมันดูซิ่ง
ครับ
แล้ววันนี้รถติดก็เลยคิดว่าขึ้นไปขับง่ายๆดีกว่า
อ่าเอารถใหม่
พอขึ้นไปขับเสร็จปุ๊บไอ้นี่เขาแป๊ด
แรง
เข้าข้างหู
แรงชิบหาย
เหี้ยกูต้องเปลี่ยนรถแล้วแหละ
เฮ้ยแต่คันที่เบียร์ขับตอนแรกแรงนะ
แรงไง
แรง
ไม่แต่มัน
ผมว่าแรงสุดๆ
มันไม่มีเสียงเสียง
ไม่ซิ่งไม่ซิ่ง
คือผมชอบเสียง wastegate แยกอะไรกันหรอกป่ะแต่ก็สนุกมากวันนี้
นี่นี่วันนี้อย่าลืม
นี่ครับ
ซูบุบางนา
ต้อง
ถ้าซื้อรถซื้อที่ไหน
ซูบารุบางนา
คิดถึงซูบารุคิดถึงที่ไหน
บางนา
พี่บอลมีอะไรฝากไหมของของซูบารุ
อ่า
ก็ก็โชว์รูมซูบารุบางนานะครับก็มีครบหมดเลย
บางนา
ครบจริงๆ
อู่ ทำสีมีรถมือสอง
อืม
อืม
ซูบารุ
ครับ
มีตกแต่งมี restore ครับเนี่ยฮะ
ก็คือเรียกว่า one stop service
ครับ
ครบจบเจ้าเดียว
สำหรับคนซูบารุ
ผมก็เพิ่งรู้นะว่าศูนย์รถยนต์เนี่ยที่เป็นยี่ห้อซูบารุอะไรเงี้ย
ครับ
มันจะสามารถแบบ restore ได้
ครับ
แต่งได้สีได้ด้วยเนาะ
ครับสีด้วย
นะครับแล้วก็รถก็มีออกรถใหม่เดี๋ยวรุ่นใหม่ที่เข้ามาในอิมรุ่นใหม่เข้ามาเนี่ยเข้ามาแล้วบอกนะ
อ่ะได้ครับพี่เบียร์
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้
รอตัวพิเศษเบียร์
เดี๋ยวเอามามึงเอามาคนละล้านโอนมาคนละล้าน
อะไรนะ
ไม่ต้องชี้ผมไม่ชี้ผม
เอามาคนละล้าน เอามาคนละล้าน
ภาระผมยังผ่อนไม่หมดเลย
ไม่ถนัด
เอาคนละล้าน
ไม่ถนัดช่วงนี้ไม่ถนัดอะไรเลยไม่ถนัดอะไรเลยช่วงนี้
ไม่ถนัดไม่ถนัด ไม่ค่อยไม่ค่อยสะดวกใช่ไหม
ไม่ค่อยสะดวกช่วงนี้
นะครับแล้วก็มีจริงๆมีรถ pre-owned เนาะเขาเรียกว่าอะไรครับ Certified
เป็น Certified Pre-owned
Certified used car
ก็คือเป็นรถรถที่
ซึ่งอันนี้คือสมมติว่าผมมีซูบารุใช้มาแล้ว
อืม
ผมมาให้สมมติว่าอยากขายแล้วผมบอกเอ้ยคุณบอยช่วย restore ให้หมดแล้วฝาก
ก็ได้
อืม
ขายก็ได้ก็คือจะมีขั้นตอน
ได้ครับ
อ่า
อ่าใช่ครับ
ก็คือสามารถเข้ามาคุยได้เลย
ใช่ใช่ครับ
ซื้อก็ได้ขายก็ได้ปรึกษาได้แต่งได้
ครับ ครับ
ซ่อมได้ได้หมด
ซ่อมได้ทุกอย่างทุกอย่างครบ
จบหมดเลย
ครบที่ซูบารุบางนานะครับก็เลยไม่กลับบางนามาหน่อยนึงคันนั้นก็ขายอยู่ใช่ไหมครับคันนั้นขายอยู่
ใช่ครับ
คันนั้นสวย
คันนั้นขายอยู่ครับ
ถ้าสมยศโอนตังมาคันน้ำเงินได้ขับกลับเลย
อะไรนะครับ
คันน้ำเงิน
คันไหนโอนก็ได้ขับหมดทุกคันแหละครับถ้าพี่
เออ
คันนั้นเท่าไหร่ครับคันนั้นเท่าไหร่
โอนนะครับ
คันนั้นสามล้านสี่
เรามาดูข้างในเนี่ยมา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  คันนี้เหมือนคันนั้นไหม
ไม่มี อันนี้ทำเยอะกว่าครับอันนี้อันนี้ทำ
นี่ทำเยอะกว่าด้วยนะ
คันนี้ทำ
เยอะกว่า
ซิ่ง
เยอะกว่า
อันนี้
ว่ะ
เมื่อกี้สมยศว่าแรงแล้วนะ
แรงแรงแรงเมื่อกี้แรง
อันนี้อันนี้จะแรงกว่า
คันนี้กี่มาครับเนี่ย
ประมาณห้าร้อยกว่า
ห้าร้อยกว่า
นี่นี่โช้ค Öhlins แน่นอน
อืม
โอลินโอลินโอลิน
โอลินแน่นอน
อืมโอลิน ดี เอฟ วี ป่ะครับเนี่ย
เบียร์เบียร์ซื้อดิเดี๋ยวเราซื้อนี่ให้
อะไร
ฮะ
เดี๋ยวเราซื้อนี่ให้
เอามาคนละล้าน
ก็บอกเบียร์ซื้อไงเดี๋ยวเราซื้อนี่ให้ฟรี
พอดีเนี่ยสี่คนเนี่ยเอามาเนี่ยเขาบอกขายเท่าไหร่สามเท่าไหร่ครับ
สามล้านสี่ครับ
สองสี่
สามล้านสี่เอามาคนละล้านเหลือหกแสนเอาไว้แต่ง
เอาไปญี่ปุ่นให้หมดเลย
โอ้นี่ก็แต่งเต็มแล้วนะคันนี้
เออ
เอาเอาเอาเผื่อพังเผื่ออะไรเป็นมีปัญหาเปลี่ยนยงเป็นยางไง
แล้วเดี๋ยวตอนขี่ขี่กันยังไง
ผมขี่
ขี่คนเดียว
ใช่ผมขี่แล้วพี่ก็นั่งไปดิ
โอ้โห
นะครับก็
แล้วไปไหนมาไหนต้องนั่งกันสี่คน
แล้วพอเสียก็พี่ยศ
จะบอกเลยว่าวันนี้เปิดประสบการณ์มากแล้วก็น้องคนไหนที่ขอไว้ว่าขอถ่ายอิมเพซ่าหวังว่าคงถูกใจนะครับ
เฮ้ยสนุกอ่ะ
วันนี้ถือว่าครบจริงๆ
ครบมาก
เออครบมาก
ครบ น่าจะครบ
ครบกว่านี้ก็ไม่แล้ว
ครบทุกรุ่นเลยวันนี้
ครบรุ่นไออาร์ตนี่ขนาดเห็นรถมาเยอะนะบอกผมเพิ่งเห็นรถพร้อมๆกันครั้งแรก
ครับ ครับ
ได้
ครั้งแรกชีวิตเลยปะ
ที่มาที่นี่ใช่
ที่มาที่นี่ใช่
ที่มาที่
ที่มาที่
วันนี้มันขัดมึงตลอดแหละบอกเลยไออาร์ตอ่ะ
โอเค แต่ผมว่าขออีก อี พี Evo เจออิม
ได้
ผมจัดให้สองประตูเจอ หกจุดห้า
อย่างนั้นต้องซื้อคันนี้ไปเลยไหม
เฮ้ยไม่ต้องซื้อครับไม่ต้องซื้อครับ
คันนี้น่าจะวิ่ง
คือถ้าอยากได้ก็ซื้อกับเราอะ
เอาไหมล่ะเอาไหมล่ะคันนี้ก็หกจุดห้าเอาไหม
ถ้าถ้าเรา
อันนี้โอซี
ถ้า
ซื้อเลยซื้อเลย
ถ้าเราอยากได้เราก็ซื้อ
คันนี้ก็
ซื้อเลย
เถอะ
หกจุดห้าคนละล้านไงเงี้ยบอกแล้ว
ผมกับพี่เติ้ลได้ขี่แน่
คนละล้านคนละล้าน
ครับก็ต้องขอบคุณ
จีซี
ขอบคุณพี่บอยมากๆนะครับ
พี่บอยรวมถึงเจ้าของ
ขอบคุณ
สุดยอด
รถทุกคันนะครับที่
เจ้าของรถด้วยเจ้าของ
ขอบคุณมากนะครับ
วันนี้มา
รถด้วย
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก
ครับ
ขอบคุณครับ
มากครับ
ขอบคุณซูบุบางนา
ก็เราขับแบบเขาเรียกว่าขับแบบถนอมรถนะครับเมื่อกี้ก็ไม่ได้แบบใช้รอบอะไรเยอะนะครับแค่ประมาณ
ใช่ครับ
แปดพัน รอบ
อืม
แต่พันรอบเยอะแล้วครับสำหรับอิม
เขาเขาก็เขาก็ใช้อยู่แล้วนะครับแล้วพบกับรายการรถ
อืม
รถเขาเราโก้
เขาเราโก้ใหม่สวัสดีครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
Can't make a promise, but I do my best. twenty-five sitting on twenty-five racks. Just got started, no, we ain't done yet. Bought a new crib, that's a goddamn flex. Goddamn flex. Sign that check. Told them last year that I been up next. Can't take calls, but I send that text. From way downtown, but the shit's still wet.